สวัสดีครับพี่น้องน้ำกันละกันครับผมสลับมือนี้พี่น้องครับมาพบพ่อครับหนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วตามเคยกันละกันพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในเด้อพี่น้องครับจึงสิบ่พลาดการติดตามกันละกันครับ วันนี้ครับมาทางด้านครับ เอาทางด้านครับ อ่าพม่าล่อครับพี่น้องครับวันนี้มาผสมพันธุ์ครับพม่าครับอ่า อันทางนาพี่น้องครับผม
ที่กว่า
วันนี้ครับผสมพันธุ์กันพี่น้องครับแบบง่ายๆพี่น้องครับ ซุ่มขังเอาคือเก่าพี่น้องครับวันนี้ มาเบิ่งครับ นี่เป็นพม่าครับไอไอคิวครับผมหางอกตั้งหางตั้งครับอกตั้งหางกระดกครับนี่ครับ ซึ่งกำลังทายขนอยู่ครับพี่น้องครับผมก็ทำอ่าผสมพันธุ์ไปก่อนครับพี่น้องครับ ผสมพันธุ์ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ไข่แล้วครับพี่น้องครับ ไข่เรียบร้อยครับพี่น้องได้สี่ฟองฮะได้สี่ฟองครับผมไข่เรียบร้อยฮะได้สี่ฟองครับ สวยงามครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ มีผลงานหลายผลงานมาแล้วพี่น้องครับอ่าหลายอัลบั้มออกหลายผลงานมาแล้ว ก็สิ่งนี้มาเป็นอ่าทางด้านพอพันธุ์ก่อนครับส่วนนี้ครับเนาะก็รอผลเต็มพี่น้องครับ เดี๋ยวมีผลงานมาให้ชมเรื่อยๆครับตัวนี้ครับ นี่ครับสุดยอดพม่าต้องนี่ครับ ล่อไอคิวครับ ล่อล่ำสายหมอล่ำปิ้งหมอล่ำนี่แล้วพี่น้องครับ
มาลำสมัยแรงตัว
เออสายลำบงเขาครับพี่น้อง สวยงามครับ ขาแข็งพี่น้องครับ ขาแข็ง
มันไกลแล้วมื้อแรงกับว่าเบิ่ง
ผสมพันธุ์แบบง่ายๆพี่น้องครับ แบบขังซุ่มกัน ชั่วดีกันพี่น้องครับผมอ่าชั่วดีกัน ไข่นะครับ
กันก็บักแดงแต่ก้อนๆก็
อืม ไข่เรียบร้อยครับ งามงามหางกระดกครับพี่น้องครับนี่ครับ หางรุดเลยเด้หางบรุดนี่โอ้หางสั้นจอกเลยพี่น้องครับหางหางกันเกี่ยวงอนพี่น้องครับมันกระดกแห้งอืม
ถ้าแม่กลับมาจากสรพี่ช่อเนี่ย
แม่นแม่นเนี่ยโอ้งามงามงามครับอ่ะ เบิ่งความสวยความงามกันแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวถาเบิ่งอ่าผลงานพี่น้องครับ เรือมีลูกมีเต้าให้พี่น้องได้ชมครับเนาะออกมา พี่น้องครับ อ่ะขอลาไปที่นี่กันแล้วกันพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม